สวัสดีครับ ก็ เจอกันอีกครั้งนะครับ กับกับ ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง ช่องส่วนตัวนะครับ เป็น channel ของผมเองนะครับ สุพจน์ เกษตรทรัพย์สินนะครับ พิมพ์สุพจน์ เกษตรทรัพย์สินเข้าที่ YouTube ได้เลยนะครับ จะเจอช่องของผมนะครับ ก็กับ <coughs> อู่สีตี๋อินเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นโรงเรียนสอนทำสีรถยนต์ด้วยนะครับ พิกัดบ้านค่ายระยองนะครับ ก็วันนี้จากที่ติดค้างกับเพื่อนๆมานะครับ มีเพื่อนถามมาจริงๆถามมาหลายเรื่อง พอดีตอนนี้ผมผมพอมีเวลา ตอนนี้ผมพอมีเวลาพอดีมีทีมงานมาช่วย แล้วก็ กำลังเตรียมงานพ่นสีตัวผมเองผมก็เลยพอมีเวลานิดนึง ก็เลยเดี๋ยวมาทำทำคลิปให้แล้วกัน ก็ในส่วนความรู้ในเรื่องอการปรับกาพ่นสีนะครับ คือส่วนตัวผมเนี่ยผม จะบอกว่าผมเป็นช่างโบราณก็ได้คือผม อ่าไม่ได้เล่นเป็นไม่ได้เป็นคนที่ลงรายละเอียดในเรื่องของกาพ่นสีเยอะ ทีนี้เวลาผมผมใช้กาเนี่ยซึ่งหลักๆการใช้กานะครับ ก็อันนี้ผมทำการบ้านมาก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆ คือผมโทร พูดแบบไม่อายเลยนะครับ ผมโทรหาช่างเทคนิคนะครับที่เขาไปเรียนเรื่องของกามานะครับ แล้วก็เอาความรู้มาถ่ายทอดต่อให้กับเพื่อนๆนะครับ คือตัวผมเองก็ ไม่ได้ตรัสรู้เองนะครับ ความรู้ที่มีก็ไม่ได้ตรัสรู้เองก็ผ่านครูบาอาจารย์มาเช่นกันนะครับ ก็เอามาแบ่งปันต่อกับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ซึ่งซึ่งกาพ่นสีเนี่ย นะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่ากาแพงกาถูกนะครับ ว่ากาแพงกาถูกเนี่ยผมเห็นเนี่ย การปรับกาเนี่ยมันก็มีอยู่ หลักๆสามรายการนะครับสามรายการในที่นี้คืออะไรบ้างนะครับไอ้ตรงตูดกาเนี่ยก็เป็นแรงลมนะครับ ถ้าเราปล่อยเยอะ แรงลมจะออกเยอะเห็นไหมครับ อ่า ถ้าเราหมุนเข้า ก็จะค่อยลงจนถึงก็ดับไปเลยนะครับไอ้ตรงนี้ก็แล้วแต่จริตกันนะครับว่าเราจะใช้แรงลมมากน้อยแต่ละสถานที่นะครับอ่าถ้าฝุ่นมันสถานที่ที่มันไม่อำนวยอ่าอ่ามีฝุ่นเยอะหรืออะไรแบบนี้เราอาจจะใช้แรงลมที่ไม่มากจนเกินไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ปรับแต่งไปตามหน้างานนะครับอ่าซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดทางเทคนิคว่าอ่า clear lacquer ควรจะเป็น อ่า clear lacquer ควรจะใช้ลมเท่านี้สีจริงลมเท่านี้อะไรเนี้ยผมจะไม่ลงรายละเอียดแบบนี้เพราะว่าหน้างานจริงเนี่ยมันต้องพลิกแพลงตลอดเวลานะครับ ถ้านั้นมันจะเป็นเรื่องของเชิงวิชาการแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยอันเนี้ยอันดับแรกนะครับที่ผมที่ผมแนะนำนะครับ ว่าเรื่องของการปรับ ปรับปรับแรงปรับค่อยนะครับ อันนี้อันนี้ไม่มีอะไรแล้วแต่จริตนะครับ อันดับที่สองก็เป็นเรื่องของของ อ่าปริมาณสีนะครับ ผมไล่อย่างนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เรียงกันนะครับ ผมไล่ตามตามโคนจากโคนกาขึ้นมาเลย อันดับที่สองก็คือเป็นการตัวปรับสีนะครับ ปรับสีในที่นี้ปรับยังไงปรับ ปรับปริมาณสีที่เราจะปล่อยออกปะทะชิ้นงานนะครับ คือโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย มันจะอ่าอย่างนี้นะครับ คือปกติบางบางรุ่นถ้าเป็นยี่ห้อที่อ่ามีราคาสักนิดหนึ่งนะครับ สองพัน สามพัน ขึ้นไปเนี่ย อ่าอาจจะมีนะครับเขาเรียกว่าอะไรมีขีดหนึ่งขีดสองขีดสามเนี่ยเขาขีดไว้ให้ แต่เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆเป็นมือใหม่ มือใหม่หรือหรืออาจที่คนที่ยังเริ่มต้นที่ไม่ได้มีต้นทุนอะไรอย่างตัวผมเองเนี่ยกาใบนี้เลยนะครับใบละสามร้อยนะครับอันนี้พูดไม่โกหกเลยผมสั่งสั่งจากในอินเทอร์เน็ตมานะครับ ใบละสามร้อยนะครับเราเริ่มต้นแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ทีนี้หัวตัวนี้เป็นหัว หนึ่งจุดห้า ทีนี้หัว หนึ่งจุดห้า เนี่ย โดยธรรมชาติแล้วถ้าทำทำทางทฤษฎีเลยเนี่ยหัว หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันจะออกเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่ในที่นี้ก็อาจจะไว้พ่นสีพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ออกเม็ดใหญ่ให้เนื้อมัน ให้เนื้อมันกบรอยดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ในในการที่เราพ่นสีจริงกับพ่นเคลียร์เนี่ย ถ้าเป็นการ หนึ่งจุดห้า เนี่ยเม็ดมันจะใหญ่เกินไปนะครับโดยทางทฤษฎีเนี่ย เขาให้ พ่นสีใช้ หนึ่งจุดสาม เคลียร์แลกเกอร์ใช้ หนึ่งจุดสี่ ถ้าเป็นสีพื้นใช้ หนึ่งจุดห้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นใหม่เราไม่มีเงินเราจะไป เราจะไม่มีคือเราไม่มีต้นทุนที่จะไปซื้อกาหลายๆใบหรืออะไรแบบนี้อ่าเราอาจจะเริ่มต้นอย่างผมเนี่ยครับกาใบนี้ผมซื้อมาเป็นกา standby นะครับเอาไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดเท่านั้นนะครับผมซื้อมาสองใบใบละสามร้อยบาท นะครับถ้าอย่างเงี้ยอ่ะถ้าเกิดว่า เราปล่อยสีเยอะนะครับตัวเนี้ยนะครับตูดมันเนี่ยพอเออเขาเรียกว่าเข็มเนี่ยนะครับเข็มตัวเนี้ยถ้าเราปล่อยเยอะเนี่ย มันจะออก สีปริมาณมากปริมาณมากเนี่ยก็คือก็เม็ดใหญ่แน่นอนนะครับแต่ถ้าเราหมุนเข้านะครับ หมุนเข้าก็แล้วแต่เรานะครับเราจะหมุนเข้ามากน้อยแค่ไหนพอเราหมุนเข้ามากเรื่อยๆปุ๊บ มันจะปล่อยสีน้อยพอปล่อยสีน้อยปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยให้เม็ดมันออกเล็กลงนะครับเม็ดมันจะออกเล็กลงอันนี้เนี่ยผมหมุนหมุนสุดแล้ว เห็นไหมครับสังเกตไหมครับว่าเม็ดมันจะฝอย ถ้าถ้าลองดูก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูที่บ้านที่อู่ได้เลยนะครับว่ามันเป็นจริงไหมอย่างที่ผมบอกนี่นะครับมันก็ช่วยได้ว่าเวลาในกรณีว่า เราเริ่มต้นใหม่ๆนะครับต้นทุนเรายังไม่พอนะครับเนี่ยเป็นเรื่องเรื่องที่สองแล้วส่วนว่าการปรับตั้งกาตัวเนี้ย นะครับเดี๋ยวผมลง detail ให้นิดนึงแล้วกัน ว่าเวลาสมมุติว่าเวลาเราจะปรับตั้งนะครับเราอาจจะต้องอย่างนี้นะครับ เราหมุนสุดเลยหมุนจนมันตึงมือเราเนี่ยแหละครับ แล้วเราก็คลายออกมาเราอาจจะในที่นี้กาผมกาตัวถูกเนี่ยมันจะไม่มีขีดบอกนะครับเราอาจจะเอาหินเจียมาบากไว้เป็นสัญลักษณ์ก็ได้นะครับแล้วก็เราก็อ่าหมุนจนสุดนะครับหมุนจนสุดตึงมือก่อนนะครับแล้วค่อยคลายคลายออกมานะครับสองรอบครึ่ง นะครับสำหรับการการพ่นสีจริงนะครับ แต่อย่าให้เป็นการ หนึ่งจุดสาม นะ อันนี้เป็นตัว อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ อันนี้เป็นการ หนึ่งจุดห้า นะครับ ถ้าเป็นการ หนึ่งจุดสาม นะครับ เราหมุนออกประมาณ สอง รอบครึ่ง สอง รอบครึ่งในนี้ในที่นี้เนี่ย มันจะเหมาะสมกับการใช้พ่นสีจริง เอาอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นแลกเกอร์ เราก็คลายเป็น สาม รอบนะครับ อ่าคือเราเราทำสัญลักษณ์ไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ถ้าถ้า ผมไม่แน่ใจว่าผมอธิบายเคลียร์หรือเปล่านะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดสงสัยนะครับ คอมเมนต์เลยนะครับ ใต้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้อีกทีนะครับอ่าสอง step แล้วนะครับ step ที่สามก็เป็นเรื่องของม่านสี ม่านสีเนี่ยจริงๆมันก็ไม่มีอะไร มันก็แล้วแต่คนจริตของคนเลยครับเนี่ยอ่านเงี้ย อย่างถ้าผมพ่นอ่ากันชนที่มันมีซอกเยอะๆเงี้ยผมอาจจะปรับกลมก่อนนะครับ ผมปรับกลมแบบนี้ก่อนปุ๊บแล้วผมก็พ่นตามซอกตามอะไรให้ในร่องในซอกเนี่ยมันมิดก่อน แล้วผมค่อยๆปรับบานแบบปกติ เพื่อพ่นหน้าใหญ่ นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่ผมติดค้างไว้นะครับ พอดีมีเวลาก็เลยรีบสะสางเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะติดค้างเพื่อนๆหลายคลิปนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนหมู่มากนะครับ ก็มีอะไร แนะนำก็บอกผมได้นะครับใต้เป็นคอมเมนต์ก็ได้นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็ เฟซส่วนตัวก็ได้ครับ ชื่อชื่อช่องเดียวกันกับชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube เลย นะครับ ก็เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ มีอะไรแนะนำก็บอกกันนะครับ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ